ชงยาหอม กินค่ะทุกคนเพราะว่า
สวัสดีครับ
นี่
Bitte?
Zitrone geklauter, geklauter.
โอ้ จะจับนี่ก็ตายจะรู้
อ่า Stimmt bei Samsung.
1000, das ist 1200 Euro.
อ่าโอเค โอเคเฮียแม็ก
Hallo, hallo Alisa.
บ้านนะคะลูกเข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านนะคะก็ลากก็มา เฮ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านเราทักทายกันจากประเทศเซอร์เบียอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะชวนทุกคนนะคะไปเที่ยวประเทศฮังการีอ้าวเพิ่งไปมาเมื่อไม่กี่วันมานี้จะไปอีกแล้วเหรอ ไปค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันแค่นี้เองนะคะ แต่วันนี้เราจะไป คนละที่แล้วก็คนละด่านที่เราเคยไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ แล้วจะไปทำไมอีกเนี่ยเพิ่งไปมาไปหามาม่าหรือเปล่า วันนี้นะคะ พ่อปู่กับแฟนพ่อปู่นะชวนอุ้มไปซื้อ เขาเรียกว่าเตาย่างบาร์บีคิวค่ะทุกคนค่ะ แกบอกว่า ฉันน่ะจะไปตั้งนานแล้ว แต่ติดนู่นติดนี่สุดท้ายวันนี้เป็นวันดีดีโอกาสดีนะคะ แกก็เลยบอกว่า เธอก็ไปด้วยกับพวกเรานั่นแหละ อุ้มก็ใจง่ายนะคะทุกคนค่ะ อุ้มก็กระโดดขึ้นรถทันทีทันใดเลยค่ะ
Den Astra habe ich 17 Jahre gefahren.
วันนี้ตรงกับวันที่ 27 ธันวานะคะ ทุกคนค่ะ มันก็จะยังอยู่ในช่วงเทศกาลเนาะ แต่เราโชคดีนะคะ ตรงที่ว่าด่านฮังการีตรงนี้รถบรรทุกไม่สามารถที่จะผ่านเข้ามาได้ค่ะ แล้วนะคะมันก็จะเป็นด่านเล็กๆ ที่ส่วนมากก็จะเป็น ประชาชนนะคะที่อยู่ติดชายแดนเขตแดนที่อยู่ฮังการีเซอร์เบียตรงนี้ค่ะ ส่วนมากเขาจะใช้ในการข้ามแดนมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าบุคคลอื่นที่ต้องจำเป็นขับรถข้ามผ่านแดนนะคะ เขาก็จะ ไปข้ามอีกด่านใหญ่เลยค่ะทุกคนทางนู้นนะคะ ก็จะออกไปจากเมืองที่อุ้มอยู่ประมาณ 20 กิโลเมตรค่ะ แล้วนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่อุ้มมาประเทศฮังการีนะคะ กับพ่อปู่แล้วก็แฟนพ่อปู่ แล้วทุกคนมันมีเทสโก้โลตัสเหมือนบ้านเราเลยค่ะ พ่อปู่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่สายจนเกินไปนะ เดี๋ยวเราจะแวะไปโลตัสอุ้มก็ดีใจมากเลยนะคะเผื่อได้เจออาหารไทยนะคะทุกคนค่ะนี่แหละคือไฮไลท์ของการมาประเทศฮังการีในวันนี้ค่ะ
Uh-huh.
Good, yeah?
Good idea.
Uh-huh.
Good idea.
Das hier der Eingang.
สองคนเขาก่อนป้า ป้า
Ist das. Hallo, hallo Alisa.
สองสอง สองสาวเอ้ยสองสาวกันหนึ่งหนุ่ม
ร้านที่เราจะมาดูเตาย่างบาร์บีคิวนะคะ มีชื่อว่าร้านโอบี้ค่ะ ร้านโอบี้เนี่ยก็คือเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับ เครื่องมือช่าง ซ่อมแซมบ้าน ปลูกบ้าน สิ่งก่อสร้างที่อยู่ภายในบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ มีหมดเลย รวมทั้งมีเตาย่างบาร์บีคิวด้วยนะคะ มีอุปกรณ์จัดสวนนี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเตาย่างสำหรับปิ้งย่างบาร์บีคิวค่ะ สำหรับคนที่ชอบย่างเนาะ แล้วก็มีอุปกรณ์จัดสวนทุกคนค่ะ แล้วมีช่วงนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสอยู่เนาะ เขาก็จะมีอุปกรณ์นะคะที่ตกแต่งบ้าน แล้วมันลดราคาคือมันสวยมากสำหรับอุ้มนะ มันเหมือนกับการเขาเรียกว่า มาเปิดโลกเลยค่ะทุกคน เพราะว่า ร้านใหญ่ขนาดนี้นะที่ เมืองที่อุ้มอยู่อ่ะ มันไม่มีค่ะ ดังนั้นอ่ะ ตื่นตาตื่นใจมาก มันได้เห็นอะไรใหม่ๆค่ะทุกคนค่ะ ไอ้เตาย่างอย่างเงี้ยสำหรับอุ้มอ่ะจริงๆอ่ะมันโอเค มันซื้อได้แหละ ถ้าจะซื้อใช่ไหม แต่พ่อปู่อ่ะแกบอกว่าฉันไม่เอา ฉันอยากได้ที่แบบมันใหญ่กว่านี้อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วมันไม่มีค่ะทุกคน เขาบอกว่าไอ้ตัวนะคะ ที่ เขาตั้งโชว์เนี่ยมันเหลือแค่ตัวเดียว แล้วจะมาอีกทีก็ประมาณเดือนกุมภามีนานะคะ แล้วตัวที่เขามีอยู่เนี่ยก็คือถ้าคุณจะซื้อคุณก็ต้องยกไปทั้งดุ้นเลย แล้วมันก็คือมันจะยัดเข้ารถไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ มันก็เกะกะเนาะ ดังนั้นก็เลยพากันเดินดูเดินนะคะ อุ้มก็มีโอกาสได้มาจอบนะคะ ต้นคริสต์มาสที่เป็นพลาสติกค่ะทุกคน คือมันสวยมากเลยนะ ใช่ มันไม่เหมือนของจริงหรอกทุกคนค่ะ แต่เราอ่ะ คือถ้าเราไม่อยากแบบตัดต้นไม้ เราก็ใช้อย่างนี้ได้ เดี๋ยวปีหน้านะคะ อุ้มบอกสวว่า ปีหน้าฉันขอจัดต้นคริสต์มาสแล้วกัน แล้วก็ยังมีเนี่ยค่ะทุกคนเป็นต้นไม้บ้านเราด้วยนะ ต้นเนี้ยอุ้มจำไม่ได้ ใช่ใบเงินใบทองไหมคะ ทุกคนคะ อุ้มลืม ถ้าอุ้มจำไม่ผิดเนาะ เป็นต้นเงินต้นทองหรือเปล่าคะทุกคนคะ บอกอุ้มด้วยนะ แล้วราคานะคะ ก็อยู่ที่ 9,999 ฟอรินต์นะคะ เงินฟอรินต์ ถ้าเรา จำได้นะคะ อุ้มเคยบอกว่า 10,000 ฟอรินต์นะคะ จะแลกได้ 1,000 บาทบ้านเราค่ะทุกคนค่ะ มีแต่ต้นไม้สวยๆ แล้วราคามันก็โอเคนะ อุ้มคิดว่ามันก็ไม่ได้แพงมากมายจนเกินไป เพราะบางต้นน่ะ มันในกระถางอ่ะ มันมีอยู่ 3 ต้นค่ะทุกคน เราสามารถนำไปแยกได้เลยนะคะ อุ้มแบบอยากได้นะคะ แต่แบบกลัวตังค์ไม่พอ แต่พ่อบอกว่า พ่อปู่นะบอกว่าถ้าเธอจะซื้อก็ซื้อ เดี๋ยวฉันซื้อให้ก็ได้อะไรเงี้ย อุ้มก็เกรงใจแก ก็เลยไม่ซื้อดีกว่านะคะ แล้วอุ้มไม่ได้เอาตังค์ไปหรอ อุ้มเอาไปค่ะทุกคน อุ้มเอาติดตัวไปนิดหน่อยนะ แต่มันไม่ได้จำเป็นต้นไม้นะคะ บ้านเราก็มีเยอะ อุ้มก็เลยแบบ มาจอบๆเนี่ยค่ะ เป็นเดโคที่ไว้ตกแต่งวันคริสต์มาสอ่ะ มันมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย คือแบบหุ้ยดูดีมากทุกคนค่ะ คือมันดูมีแบบสไตล์อ่ะ มันดูน่ารักมากๆเลยนะ อยากซื้อมากๆเลยนะคะ แต่แบบเรายังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวปีหน้านะคะ เดี๋ยวให้เขาลดราคากว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยซื้อไว้ไปจัดคริสต์มาสในวันคริสต์มาสของปีหน้าเนาะ ร้านโอบี้นะคะ ที่ประเทศเยอรมันก็มีค่ะ แล้วก็ยังเป็นบริษัทของคนเยอรมันด้วยนะคะ นานๆได้ออกนอกบ้านทีทำไมสวไม่มาด้วย แกบอกว่าฉันขี้เกียจไป ฉันขี้เกียจนั่งรถ แล้วก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรนะคะ เราก็เลยแบบแทนก็ดีแล้วแหละ ก็ให้แกอยู่บ้านเฝ้าลูกๆไป อุ้มก็ถือโอกาสมาเปิดหูเปิดตาค่ะทุกคน คือมันแบบเฮ้ยมัน มีแบบอะไรใหม่ๆ ที่มันดูแล้วมันก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ เราไม่มีเนาะที่บ้านเราหรือเมืองที่อุ้มอยู่อะ
เมืองจำลอง
มันเล็กๆ มันไม่ได้มีอะไรที่อลังการอย่างนี้ เรามาเราก็ได้ เห็นอะไรใหม่ๆ เกิดแฟนตาซีใหม่ๆค่ะทุกคนค่ะ แล้วโซนอื่นๆ อุ้มก็ไม่ได้เดินไปดูเลยนะคะ อุ้มนี่มาอยู่ตรงที่เขาจะมาซื้อเตาย่างบาร์บีคิวใช่ไหมคะ พ่อปู่กับแฟนพ่อปู่ก็เขาก็กำลังเลือกไป ส่วนอุ้มนะ อุ๊ย ฉันขอไปจอบดอกไม้นะคะ เพราะว่าอุ้มเห็นดอกไม้แล้วอุ้มบอกว่าเดี๋ยวฉันมานะ แกก็บอกเออไปไปไปอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน แล้วเห็นดอกไม้อะไรที่มันสดชื่นสดชื่นอ่ะ มันสวยมาก เพราะว่าในคลิปอุ้มอ่ะ มันไม่ค่อยได้มีโอกาสมาถ่ายอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอ้ยดีใจมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ นี่ก็เป็นดอกไม้กล้วยไม้นะคะ ทุกคนก็เป็นของแท้นะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นโซนต้นไม้พันไม้ที่เป็นของแท้ทั้งนั้นเลยค่ะ หลังจากที่ตกลงไม่ได้นะคะ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อพ่อปู่ก็เลยบอกว่ามันมีร้านนะคะ อีกขับไปอีกประมาณ 10 นาทีเธอลองไปดูนะ เพราะว่าคนขายเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราลองไปดูนะคะ ทีนี้พอเรามาถึงอะทุกคนคะ คนขายนะคะ พนักงานเขาก็บอกว่าพวกคุณจะซื้อเตาย่างบาร์บีคิวไปทำไมช่วงนี้ ช่วงนี้มันยังเป็นหน้าหนาวอยู่คุณรออีกประมาณสัก2 เดือนสิ ประมาณต้นกุมภาน่ะ มันจะมีเยอะมากให้พวกคุณเลือกนะคะ ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เราก็เลยมาทำอะไรมาจอบสิคะทุกคนค่ะ <laughs> อุ้มก็มาจอบดูเตาผิงไฟ เตาผิงไฟอะ เราจะเป็นคนชอบอะไรที่มันโบราณโบราณนะคะ ชัดเจนมาก <laughs> โบราณโบราณ แบบนี้นะคะทุกคนค่ะ ราคาแพงไหม ก็จะมีถ้าเล็กๆแบบนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8,000 บาทก็มีค่ะ เราอะเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างนี้นะทุกคน มันรู้สึกว่ามันเป็นศิลปะ <laughs> มันเป็นศิลปะนะ แต่ว่าถ้าอยากได้คุณภาพดีๆ มันก็จะต้องแพงนิดนึงนะคะ ประมาณ 3-4 หมื่นขึ้นไปอย่างเงี้ย ถึงจะได้ในคุณภาพที่โอเคค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเตาผิงไฟอันไหนนะคะ ที่มันใหญ่กว่า แล้วมันดูดีไซน์กว่านะคะ อย่างเครื่องนี้ราคาก็อยู่ที่ 1,200 ยูโรค่ะ
Nee.
500.000, das ist 1200 Euro.
1200 Euro.
Nee, 1300 Euro.
Aha, 1300 Euro ungefähr.
Ja, 1300, ja.
Das ist aber auch groß und so.
Ja. Ez oda nekünk a mi szobánk, nappaliba.
Ah, okay. Okay, hier merkt man, dass es Qualität ist.
Ez mennyibe kerül?
Oder?
Das ist 360, 800
Ez az.
Kilo.
Ja. Oh, Hundehaus.
Cola?
Cola ist so groß.
Ja.
Cola diese. <laughs>
Nicht viel.
Lotti.
Latte.
และแล้วพ่อปู่ก็ไม่ได้ซื้อเตาย่างบาร์บีคิวค่ะทุกคนค่ะ แกบอกว่าเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวฉันจะพาเธอมาด้วย อากาศดีเราจะไปเดินในเมืองกัน ในเมืองน่ะมันมีแบบตึกเก่าๆสวยมากเลย เดี๋ยวเรามากันอีกทีหนึ่งเนาะ อุ้มก็โอเคได้เลยค่ะ ยินดีมากๆเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาแวะที่เมโทรค่ะทุกคน เราจะมาดูว่ามันมีมาม่าแล้วก็มีพวกน้ำปลาหรือเปล่านะคะ แต่มันไม่มีเลยค่ะทุกคน มันมีอยู่ซอสของเกาหลีไม่กี่ชนิดนะคะ แล้วอุ้มก็เจอไวน์ตัวนี้ค่ะทุกคน อุ้มคิดว่าเฮ้ยทำไมมันขายแพงมาก ตอนแรกคิดว่าเฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวอยากซื้อไปชิมค่ะทุกคน แต่ราคานะคะ ขวดนี้อยู่ที่เกือบ 200 บาทเลยค่ะ หรือมันถูกหรือเปล่าคะทุกคน หรือว่ามันแพงคะ แต่สำหรับอุ้มนะ อุ้มคิดว่าขวดเดียวอ่ะมันแพง อุ้มก็เลยไม่ซื้อดีกว่านะคะ
3,000 หาร 4 นะคะทุกคนค่ะ หาร 4 ซอย คิโคมัน ของไทยแพงมากค่ะทุกคนค่ะ แพงมาก
Hast du noch ein Sicher, sicher, Papa zahlt.
Papa zahlt alles.
Aber ich habe nichts gekauft, was soll ich zahlen?
สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดเราเดินออกจากเมโทรโดยมือเปล่าค่ะทุกคน เราไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ เพราะเปรียบเทียบไปแล้วของแพงมากนะคะ พ่อปู่บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราไปนั่งกินกาแฟในเมืองกันเถอะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ เราจะไม่ได้ไปเดินชมตึกเก่านะ แกบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาเราค่อยไปเดินชมตึกเก่า ชมบรรยากาศเก่าๆกันที่เมืองเซเกตนะคะ ประเทศฮังการีเนาะ แกบอกว่ารอบนี้ไปเดินห้างแล้วก็กินกาแฟกัน แล้วก็กลับบ้านเนาะ อุ้มก็บอกโอเคได้ค่ะได้ยังไงก็ได้ค่ะ
Nem?
Ha jöttünk volna akkor.
ช่วงที่รถติดไฟแดงเราก็
Nem tudod, mennyien van a katár.
Mindegy.
Nem mondja meg, hogy hova Röszke, hogy Centrum egyenest, Arkád.
De mondd.
Vagy
Arkád, hát no nicht
Rechts abbiegen.
Rechts ab.
Ő a café latte, ő sima.
Van ilyen?
Kávé, kávé ízű valami.
Melyiket tetszik kérni?
เราใบ สองเท่า
Jó látta.
<laughs> อ่ะ Ich hab Beweis. Wer macht wem? โอเค กาแฟก่อน สมาชิกอยู่ทางนี้ พ่อปู่หัวไป สวยอ่ะ
ทุกคนคะมันตื่นตาตื่นใจอลังการมากเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยค่ะ
นี่ก็ฝัน
คืออุ้มไม่ได้มี
พี่น้อง
ความรู้สึกอย่างนี้นานมากๆแล้วนะคะ ที่เราไปเดินห้างใหญ่ๆเนาะตั้งแต่มาอยู่เซอร์เบียเราไม่มีโอกาสได้ไปเดินอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> พูดแบบน่าสงสารตัวเองมากเลยนะ จริงๆไม่ได้ไปเลยค่ะ ก็คือมีแต่ห้างเล็กๆ คือเข้าไปแป๊บเดียวเดินก็คือออกแค่นี้นะคะ ที่บ้านเมืองที่อุ้มอยู่เนาะแต่ที่เนี้ยเขาจัดสวยงามมากดูแบบสีสวยอะทุกคนค่ะ คืออุ้มเห็นแล้วอุ้มแบบโอ้โฮเขาทำได้สวยมากๆเลยนะ แล้วที่ตื่นตาตื่นใจมากกว่านั้นนั่นก็คือในห้างนี้นะคะ อุ้มเจอมะขามหวานที่มาจากเมืองไทยด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าอุ้มแบบไม่ได้อยากกินไงก็เลยไม่ซื้อ เขาขายนะคะแพ็คเล็กๆเนี่ย 150 กรัม
Beautiful beautiful color.
เขาขายอยู่ที่เฉลี่ยเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ200
ที่
บาทค่ะทุกคนนะอุ้มก็แบบซื้อดีไหมโอ้แต่เราก็ไม่ได้อยากกินก็เลยไม่ซื้อดีกว่าค่ะทุกคนจะว่าเรางกก็ได้นะคะแต่ถ้าเราไม่อยากกินซื้อมาแล้วมันมาวางไว้อะของมันแบบเสียเสียดายอีกเสียดายทั้งของเสียดายทั้งเงินก็เลยไม่ซื้อดีกว่าเดินออกมาเนาะ
Selfie?
แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศการเที่ยวประเทศฮังการี 1 วันไม่ถึง 1 วันค่ะทุกคนไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
โอ้
เพราะบ้านเรากับเมืองที่เรามาวันนี้นะคะ อยู่ห่างกันแค่ 45 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สรุปได้ว่าวันนี้พ่อปู่ไม่ได้ซื้อเตาย่างบาร์บีคิว แกจะมาอีกรอบแล้วเดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนมาเที่ยวในเมืองกันนะคะ ติดด่านอีกเช่นเคยแล้วเราก็กลับบ้านกัน
Hej!
Hej, Beweise.
Bitte?
So schön.
Krade! Krade! Krade!
เฮ้ย โอ
Oh,
้
Zitrone geklauter, geklauter Zitrone.
Šta je ovo ni? Ja?
Trauben.
Da ist halt Erde Auto.
Dobro je.
Deine.
Was ist?
Deine, du hast gesagt, du willst sie wieder haben.
Okay, ich schenke sie.
<laughs>
Ja.
Warum?
Bejövünk addig?
Nein.
De akarom a kabátomat csak kivenni. Arról vedd ki, mert arra van.
Ja.
Tschüssi, angenehme Ruhe.
พอถึงบ้านนะคะทุกคนนะกลับมาต้องมากินยาหอม มันรู้สึกแบบ เนี่ยค่ะทุกคนมันผะอืดผะอมแล้วท้องมันแบบยังไงไม่รู้อะทุกคนคะแล้วมันวิงหัวมากวีนหัวมากเลยนะคะ ดีที่เราติดยาหอมมาจากเมืองไทยค่ะทุกคนค่ะที่เนี่ยหาไม่ได้เลยนะคะ กินค่ะทุกคนเพราะว่า ผะอืดผะอม เลือดจะไปลมจะมายังไงก็ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เมื่อวานกินแอปเปิลไปลูกหนึ่งตอนค่ำแล้วนะคะ ทุกคนนั่งดูทีวีไปกินแอปเปิลไปตั้งแต่เมื่อวานนะ แล้วมัน ไม่รู้อุ้มมันแพ้อะไรค่ะทุกคนน้ำลายไหลทุกคนเคยเป็นเหมือนอุ้มไหมคะน้ำลายไหลตรงนี้ อุ้มไปนั่งรอกอดชักโครกเลยรอเลยค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ อันนี้มานี่ก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
นี่ แล้วนะคะ คืออุ้มเป็นเนาะนั่งนะคะ ทุกคนนั่งกอดชักโครกอย่างนี้ แล้วก็คือแค่นั้นเองค่ะทุกคนน้ำตาไหลหาวแล้วก็แบบ คือนั่งเฝ้าห้องน้ำนะคะ เป็น 10-20 นาทีเลยค่ะ ทุกคนทรมานมากๆเลยนะคะ แล้วพอตื่นเช้ามาอาการก็ดีขึ้นนะ แต่ว่าโลกก็ยังหมุนอยู่บ้างนิดๆ เหมือนจะดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนเช้ามาก็กินยาหอมอีกรอบหนึ่งนะ แล้วพอไปกับพ่อปู่คือแกขับรถแบบซิ่งมาก แล้วเรานั่งข้างหลังเราเป็นคนที่แบบ ถ้านั่งข้างหน้าไม่เป็นไรนั่งแบบระยะไกลได้เลยตามสบายคุณแต่ถ้านั่งข้างหลังแล้วคุณขับแบบอย่างเงี้ย แล้วพ่อปู่แกขับรถอย่างเงี้ยทุกคนนินทาพ่อปู่ก่อน <laughs> Ich lästert Papa gerade. แล้วแบบเราอาการคือจะดีแล้วอะใช่ไหมคนละ โอ้ยนี่ต้องกลับมากินยาหอมอีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่า เราไปออกนอกสถานที่นะคะ ซึ่งแบบไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์อะไรมากมาย เพราะว่า มันเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยเนาะแต่พ่อปู่บอกว่าช่วงประมาณสักกุมภานะคะ กลางมีนาเดี๋ยวแกจะไปอีกแกจะพาอุ้มไปนะคะคือไปแต่เช้า และแกจะพาเราไปเดินชมเมืองเก่าแกบอกว่าเป็นเมืองที่สวยมากเลยเมืองที่เราไปวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณสำหรับกำลังใจ แล้วก็การติดตามค่ะทุกคนไปแล้วนะ Good night ค่ะ